ท่านแรกนะคะ
ค่ะ
คุณนิชกุลเสนาวงศ์คุณแครอทมิสแกรนด์พะเยา
พะเยา
ว้า
ขอเสียงปรบมือให้มิสแกรนด์ด้วยค่ะ
ว
ผ้าไทยนะคะเป็นผ้าที่มีเสน่ห์และมีเอกลักษณ์ของความเป็นผ้าไทย ไม่ว่าผ้าไทยนั้นจะไปอยู่ในดีไซน์ไหนก็ตามนะคะเราเชื่อว่าผ้าไทยของเราเป็นผ้าที่สวยงามไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ
เป็นผ้าที่มีเอกลักษณ์ที่สุดเลยค่ะ แม่เหมียว
ใช่ค่ะ
แล้วก็นางแบบของเรานะคะ สามารถ present ชุดได้สวยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ น้องมุกรู้ไหมว่ามิสแกรนด์พะเยาของเรามีชื่อเล่นว่าอะไร
ชื่อเล่นว่าอะไรคะ พี่แครอท
น้องแครอท
พี่แครอท
น้อง
อ๋อน้องเหรอคะ
เออน้อง
อ๋อไปเรียกเขาพี่ขออภัยค่ะ ลำดับต่อไปคุณศิระเพชรกุลวนากร พี่เต้ของเรานั่นเองนะคะ
คุณศิลาเพชรกุลวรากรนะคะเป็นพิธีกรนายแบบและเป็น เป็นอะไรน้องมุก นักแสดงสังกัดบันเทิงทีวีนะคะ ขอบคุณเสื้อสวยๆนะคะเป็นผ้าไหมไทยจากสายคิมสตูดิโอ
สายคิมบูติกค่ะคุณแม่
บูติกสองอย่างเลย
<laughs> อ่า
นางเก่งนางเปิดหลายอย่าง
ต่อไปค่ะ คุณสาธิตาไพเถื่อน คุณบุ๋มมิสพีอาร์มหานครข่าวค่ะ
ค่ะ
โอ้แต่ละคนก็คือ present ชุดออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ คุณสาธิตาไพเถื่อนนะคะหรือว่าน้องบุ๋มนะคะ มิส พี อาร์ มหานครข่าวสองศูนย์หนึ่งเก้านะคะมีเพจเป็นของตัวเองน้องเต้ มีเพจชื่อเพจ
อันนี้ถามผมแล้วใช่ไหม
ไหมอาเซียนนะคะถ้าหากใครอยากซื้อผ้าสวยๆติดต่อได้ที่เพจ
ไหมอาเซียนครับ
ค่ะใช่ค่ะ สรีระสวยนี่
โอ้โห
น้องบุ๋มเนี่ยมีดีกรีมากนะน้องเต้
ยังไงครับ
เป็นนักแม่นปืนด้วย
ทีมชาติด้วยครับ อ่าเป็นนักแม่น
ทีมชาติด้วย
เห็นสวยๆแบบนี้นะครับเป็นนักยิงปืนครับนักแม่นปืนทีมชาติครับ
ทีมชาติเลยค่ะ
อ่า
ไม่ใช่ว่าผ้าไทยเราเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกน้องเต้
ดูสวยๆแบบนี้โหดมากเลยนะฮะเออ
ใช่ไหม ผู้หญิงไทยเราก็ไม่แพ้ชาติไทยในโลกเหมือนกัน
ต่อไปค่ะ
อ้าว
คุณอาทิวราประเสริฐพงษ์คุณตีค่ะ หน้าคุ้นๆนะคะ คนเมื่อกี้หรือเปล่าคะ
อ่า
เป็นเสื้อสูทครับสวยๆนะครับจากร้านสายขีด
เสื้อสูทจากร้านสายขิมใช่ไหมคะ
ใช่เห็นไหมน้องมุกว่าลายผ้าไทยไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของดีไซน์
สวย
จะมีเสน่ห์เป็นส่วนตัวเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ โดยเฉพาะน้องตีเนี่ยเป็นนักแสดงของบันเทิงทีวี
ครับ
และก็เป็นนักข่าวฝ่าย อาเล็กติก
เป็นอะไรนะฮะ
เป็นนักข่าวนะคะเป็นฝ่ายอาเล็กติกนะคะ
<laughs> ต่อไป
นะฮะ
น้องเลอาเมฮอน เลอามิสพีอาร์ มหานครข่าวค่ะ
น้องเลอาครับ
ว้าอยากจะบอกอยากจะอวดได้ไหมคะว่าชุดนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้โห
ใส่ไปที่อินเดียมาด้วย
อ่
น้อง
สวย
า
เลอา
งามมากๆเลย
น้องเลอาเมฮอนนะครับเป็น
ขอเสียงปรบมือให้เลอาด้วยค่ะ
ลูกครึ่งไทยเยอรมัน
ใช่ไทยเยอรมัน
อ่านะครับ
ตอนนี้คุณพ่อนั่งยิ้มเหงือกบานแล้วค่ะ
คุณคุณพ่อกำลังถ่ายคลิปอยู่ครับเออ
ถ่ายคลิปให้ลูกอ่า เราจะบอกว่าใครที่เข้ามาอยู่ในครอบครัวมหานครข่าว
คน ครับ
หรือครอบครัวบันเทิงทีวีเราจะมีกิจกรรมให้หลายๆอย่างด้วยกัน
โอ้โห ครับ
เราต้องเป็นคนที่เก่งทำได้ทุกอย่าง
คนต่อไปครับ
ต่อไปคุณสุภักดีคงบุตรคุณกิ๊กมิสพีอาร์มหานครข่าวค่ะ
อ่
เป็นชุดยัง
โอ้โ
า
ไงคะคุณแม่เหมียว
ห
ชุดเหมือนไงง่องอ่ะไงง่องอ่ะ
ดีไซน์ยังไง ยังไงครับ
ชุดเหมือนเอ่อ
เป็นดีไซน์ยังไงคะคุณแม่
เหมือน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 ชุดกี่เผาไหม
ดีไซน์ที่ ใช่เหมือนกี่เผาอืม
อ่านะครับ แต่เป็นลายไทย
มีความประยุกต์ใส่กับยุคสมัยนี้ได้ง่ายมากๆเลยนะคะชุดนี้
นี่จะบอกว่าสายขิมนี่เขาสุดยอดในการ
โอ้โห
ใช
ดีไซน์เลย่นะอืม
อ่านะฮะ
น้องกิ๊กมิส พี อาร์ มหานครข่าวปีสองศูนย์หนึ่งแปด
ครับผมนะเป็นนักข่าวของมหานครข่าวนะครับแล้วก็บันเทิงทีวีด้วยนะครับ
อืม อ๋อ ใช่ค่ะ
ต่อไปค่ะเป็น
เป็นนักแสดงด้วยนะ
นะดีกรีเยอะ
น้องมองโกทรมานพ ออกพัทรมานพค่ะและคุณวุฒิเมธกีรติวัฒน
อ่ะ อ่ะ
วัฒนมานพถูกไหมคะ หนูอ่านผิดใช่ไหมคะ
น้องน้องพลอยพุ่มพวงครับ
น้อง
อ๋อขออภัยค่ะขอ
น้องพลอยน้องพลอย
ขออภัยค่ะหนูดูหนูดูในชื่อพี่พลอยนะคะซึ่งวันนี้พี่พลอยใส่ชุดออกมาเป็นครอบแล้วก็เป็นกระโปรงซึ่งขอบและกระโปรงเนี่ยสามารถประยุกต์ในชีวิตประจำวันได้ง่ายมากๆพี่เต้
นี่ เมื่อกี้ไงพี่แซวไปแล้วหนึ่งรอบนะครับชุดนี้นะออกแนวเซ็กซี่นิดนึงเออนะฮะ
ยังไงใช่ ใช่ คือเราไม่ไม่จำเป็นต้องหวานเสมอไปเราสามารถเซ็กซี่ได้ในแบบผ้าไทย
น้องมุกรู้ไหมว่าน้องพลอยเนี่ยพลอยพุ่มพวง
ค่ะ ค่ะ
น้องพลอยเป็นนักร้อง
ค่ะ
อ่านักร้องใหม่ป้ายแดงซึ่งเสียงดีมาก
เอส เค Record ใช่ไหมครับ
หนูชมพี่พลอยตั้งแต่ตอนรับรางวัลเลยพี่พลอยสวยมากจริงๆ
ใช่ อ่า
อ่ะและคนที่เรากล่าวถึงกันเมื่อกี้นะคะคือน้องมองโกพัทรมานพน้องโอตะค่ะและน้องวุฒิเมธกีรติวัฒนารุตน้องซินเวียเป็นคู่
คู่จิ้น
คู่จิ้นขอเสียงปรบมือให้
คู่จิ้น
เออ
คู่จิ้นเลยว้าว my
ว้
ไงล่ะ
god วู
าวซึ่งซีรีส์ที่น้องเล่นนะคะหมัดนี้ให้นายค่ายไม่
้
ไผ่ร้อยกอค่ะเป็น The Idol Boxer in Heart ค่ะ
อ่า น้องน้องมุกรู้ไหมว่า
ว้าว ยังไงคะ
คู่นี้ทำให้แม่เหมียวหัวใจสลาย
ทำไมครับ
หัวใจจะวายค่ะเพราะว่าน้องหล่อมากจริงๆ
ไม่ใช่
ยังไงคะ
เราหลงรักเขาแต่พอเผลอไปดูภาพยนตร์ของเขา
ทำไมคะ
หนู ตกลงหนูใช่ไหมลูก <laughs>
เออ
เขาเรียกว่าน้องสมบทบาทมากๆ
อ่
ใช่
ค่ะ
า
ใช่แสดง
แล้วเป็นนัก
นะฮะ
ดี
แสดงดาราเราจะต้องได้เล่นทุกบทบาทโอ้น้องคือแบบว่า
โอ้โห ต้องมาเป็นคู่นะ
แพ็คคู่เลย
นะฮะ
จะบอกว่าถ้าลูกหล่อพ่อก็ต้องหล่อแต่อุดใจไว้ก่อนอ่า
เออ
ใจเย็นลูกใจเย็นลูก ประกาศต่อค่ะลูก
โอเคค่ะ ต่อไป ต่อไปนะคะเป็นคุณติดกิตติชัยบานชื่นคุณกูกูดคิดค่ะ
กิตติชัยบานชื่น
บานชื่น
กู
กูด
กูด
กูดโอเค ขออภัยภาษาอังกฤษหนูไม่แข็งแรง ว้าว อันนี้เป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง ออสเตรเลีย
อ่าไทยออสเตรเลียครั้บ
โอ
รู้ไหมว่าเสื้อเชิ้ตข้างในคืออะไร
คืออะไรครับ
เป็นยังไงคะ
คือผ้า ผ้าไทยโขมพัดจากหัวหิน
โอ
โอ
โอ้โห้นะฮะเสื้อเชิ้ตนะครับ
้ เป็นผ้าโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะที่ไหนไม่มีนอกจากหัวหินเท่านั้น แล้วตอนนี้นะคะน้องคิดเนี่ยเรียนอะไรคะคุณแม่ น้องคิดเรียนอยู่ เอ แบค Inter โอ้
โอ้ น้องสามารถใส่ชุดไทยออกมาประยุกต์ได้สวยมากๆเลยนะคะ
อ่า นะฮะ
แบบงดงามมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะ น้องรินดาบานชื่นมิส
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
เอา
<laughs> น้องลินดาเมฮอน
ใคร ใครเนี่ย ใครเนี่ย ต้องตีแล้วนะ
ลินดาเมฮอน
บานชื่นไม่ได้
นะฮะ
อ๋อ เราเราซ้อมไว้ ซ้อมไว้
บานชื่นกู๊ดนะฮะอยู่ออสเตรเลียอันนี้เป็นลูกครึ่งเยอรมันครับ
โอเค ลูกครึ่ง ลูกครึ่ง
อ่า
อ่า
สังเกตดูชุดจริงๆแล้วชุดนี้เป็นชุดที่ออกแนว แนวไทยแล้วน่ารัก
เออนะครับ
แต่ว่าดีไซน์พอใช้ผ้าไทยไปแล้วนางก็ดูเด่นสวยทันที
ชุดไทยนะฮะเมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่าเหมาะกับผู้ใหญ่ใช่ไหมครับแต่พอเด็กเด็กใส่แล้วเป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ ใช่ มันก็ดูน่ารักไงน้องเต้อ่า
ใช่นะโดยชุดที่ออกแบบแบบนี้เนาะนะฮะที่เป็นผ้าไทยนะครับ
ใช่ค่ะนี่ถ้าชุดนี้ถ้าแม่อ้วนวรุณีใส่นะ
แม่
เด็กทันที
สาวเลยครับ
ชุดว่ายน้ำ
ต่อไปนะคะมิสเตอร์อีฟานช
อ่
โอ้โ
ู
า
อันนี้เราอ่านได้
ห
นายแบบ
แต่เมื่อกี้ต้องโทษพี่เต้เลยจริงๆ
ทำไมครับ
<laughs> ในสคริปต์เป็นแบบนี้เลย
นะ
ว้า
มิสเตอร์
นี
ว
ยี่ฟานนะครับ
่
เป็นคนไต้หวันนะครับอ่
เป็นชาว
ค่ะ
า
ไต้หวันอ่าอีฟานเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นนายแบบอย่างเดียวนะน้องบุ๊ก
ใช่ครับ เป็นอะไรอีกครับ
ค่ะ
เป็นนักแสดงด้วย
ว้าว
เรื่องเมียฝรั่งก็มีหัวใจ
ใช่ แล้วเป็นนักธุรกิจด้วยนะค
ใช่
ใช่ครับ
ะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้อีฟานหน่อยค่ะ ชาวไต้หวันที่หลงรักคนไทย
อ้าว คุณพี่เต้ประกาศชื่อน้องเร็ว
ครับผม นะฮะคนต่อไปครับน้องปินเตอร์ครับนะฮะ
นัทนาลีศรี
นัทนาลีศรี
ศรีอภิ
อภิรักษ์
อภิรักษ์ครับ
รัตน์อันนี้
ค่ะ
โอ้โห
มุกบอกเลยว่าน้องมุกเห็นพัฒนาการน้องมาตั้งแต่เด็กจนโต
เหมือนกัน
อันนี้ได้ทุกสายเลย
เออ
ไปทุกสายจริงๆ
นี่
เท่มากชุดนี้
cover เดินแบบนักแสดงได้หมดเลย
โดยเฉพาะเบื้องหลังมันก็อยู่กันยันตีสอง
<laughs>
ให้ดูชุดนะครับชุดนี้นะฮะเป็นสไตล์ไหนครับ
เป็นสไตล์จริงๆแล้วมันน่าจะเป็นสไตล์ยีนเสื้อกั๊กไหม
จริงๆออกแนวไหมพรมเข้าไป
เออ
ใช่ใช่แต่พอไปอยู่ในผ้าไทย
ด้วยนะคะเนี่ย ค่ะ
ก็จะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและแตกต่าง
อ่านะฮะ
ชุดนี้ถ้าไปอยู่เมืองนอกนะบอกเลยสวยมาก
อินเตอร์มาก
โอ้โห
ใช
นะครับ
ใช่
่
เพราะฉะนั้นสายขิมนี่สุดยอดจริงๆ
สุดยอดครับนะฮะ
ค่ะ อ่าท่านต่อไปนะคะอ่า
ท่านต่อไปครับ อ่ะ
ค่ะ
น้องแอนนาเมาสเตอร์ครับ น้องแอนนานะครับเป็นลูกครึ่งไทย
ลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก
นี
นี่
่
อายุเท่าไหร่รู้ไหมน้องเต้
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุแค่สิบเอ็ดปีเท่านั้น
โอ
ว้าว
นี้
นะ
นี่เป็นนางแบบได้เลยนะคะ ส่วนสูงอะไรได้หมดเลยนะ
โอ้โหนะ
อ่า
โว้
นี่ตอนนี้น้องแอนนาอยู่ในสังกัดของบันเทิงทีวีเรียบร้อยแล้วอ่า
สุดยอดโอ้ ครับผมนะ
น้องใส่ผ้าไทยออกมาได้สวยจริงๆเลยอ่ะ
เป็นยังไงครับชุดนี้
ชุดนี้
เห็นพี่เต้เห็นเห็นตรงปลายกระโปรงไหมคะ
เป็นยังไงบ้าง ครับผมเป็นยังไง
เป็นปลายกระโปรงที่มีดีไซน์ที่สวยมากนะ เวลาเราใส่นะมันจะดูเพรียวแล้ว
อ่า
แล้วจุดนำสายตาของเราจะไปอยู่ที่ปลายกระโปรง แล้วก็ลูกเล่นที่อยู่บนเสื้อแทนทำให้รูปร่างดูเพรียวด้วย
ทำ
เขาเรียกว่าหางปลาน้อง
นะครับ
ใช
มุกอ่
่
โอ้โหสวยมากเลยนะครับ
า สวยมากอ่าท่านต่อไปนะคะ
อายุ ท่านต่อไปครับ
น้องเจนิซ่าฮึดค่
อ่
โอ้อีก
ะ มาในชุดสีม่วง
า
อีกหนึ่งลูกครึ่งของเรานะครับลูกครึ่งไทยไทย
ค่ะ
ไทย
ฮอลแลนด์
ไทยฮอลแลนด์หรือว่าไทยเนเธอร์แลนด์นะคะ
อ่า ครับผม
เจนิซ่าฮึดนี่เป็นเด็กที่
โอ้โห
เมื่อปีที่แล้วนี่เราถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง
เด็กงง
สายลับจับเด็กงง
อ่าสารับจำนวนใช่ครับ
ตอนนี้นักแสดงมาเจอเจนิซ่าบอกโอ้ my god เป็นสาวแล้ว
เป็นสาวแล้ว
โตเป็นสาวแล้วนะครับแล้วชุดนะครับที่น้องเจนิซ่าใส่นะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าเป็นชุดที่พี่เหมียวใส่แล้วพี่เหมียวยังสวยเลย
เอ้ย
อ่า
จริง
ใครใส่ก็สวยใส่ได้ทุกเพศทุกวัยอย่างนี้ทุกวัย
โดยเฉพาะพี่เหมียวใส่
<laughs> อย่างนั้นเลย
น้องเจนิซ่าเนี่ยคุณแม่เขาสนับสนุนมากนะคะซึ่งเป็นเด็กดีที่ที่อยู่ในวงการบันเทิงได้อย่างรอดตัวนะคะอ่า
อ่าครับ อ่าท่านต่อไปครับ
ท่าน ท่านต่อไปใครหวาแฮ่
น้องมีมี่ครับ
คุณมีมี่นะคะเป็น
มนัสยาคำมณีค่ะ คุณมิมี่ค่ะ ชุดนี้แม่เหมียวก็เคยเหมือน
ค่ะ
ใช
ดีไซน์ออก่มาหมายถึงว่าเคยลองสวมมาแล้วเหมือนกัน
ไม่เลยชุดนี้พี่สายขิมออกแบบให้แม่เหมียว
ใส่
ใช่โดยเฉพาะด้วย
โดยเฉพาะด้วยและชุดนี้ก็มีมี่ใส่ก็สวย
ใช่ค่ะ
น้องมีมี่เนี่ยเป็นมิส พี อาร์ มหานครคนใหม่ของเรา
ครับผม
อืม
เพราะอะไรเราจึงให้น้องมาเป็นมิส พี อาร์ คนเราต้องสวยออกจากข้างใน
อ่า
ค่ะ
สู่ภายนอก
ใช
โอ้โห
นี่เล่ยสง่าผ่าเผย
เหมาะกับชุดมากเลยนะฮะ
อ่า
อ่าท่านต่อไปท่านต่อไปนี่บอกเลยว่าไม่น่าเชื่อ
นี่ ที่เกินไว้ ที่เกินไว้ใช่ไหมครับ
นี่คุณปริชาติคุณปริชาติ
อ๋อครับ
อ่าขอเชิญท่านต่อไปนะคะพ่อก่อนเหรออ่ะคุณพ่อก่อนเลยก็ได้อ่ะ
เชิญครับ
ยังเอาควงคู่เลยดีกว่าค่ะคุณแม่ขาอ่ะ
<laughs> อ่ะ
ควงคู่เลยค่ะ
อ่ะนะ
อ่าอ๋อไม่เหรอคะไม่อ๋อพี่ปริชาติก่อน
อ่ะคุณปาริชาติวิวัฒนวิวัฒน์อนันต์ค่ะ
อ่า
เจ้าของสนามก็ปาริชาติอินเตอร์เนชั่นแนลกอล์ฟลิงค่ะ ว้าว หนูบอกเลยว่าอันนี้เป็นชุดที่สวยมากแล้วสีสันแบบเป็นฉูดฉาดที่แบบดูดี
เดี๋ยวน้องมุกเอาใหม่แม่ขอชัดๆชื่ออะไรนะคะ
ค่ะ คุณปาริชาติค่ะ
คุณปาริชาติเป็นอะไรนะลูกเป็นอะไรนะ
วิวัฒน์อนันต์ เจ้าของสนามกอล์ฟปาริชาติอินเตอร์เนชั่นแนลกอล์ฟลิงค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณปาริชาติด้วยค่ะนี่
โอ้โกับชุดนะครับที่ออกแบบดีไซน์มาที่ค่อนข้างสวยนะฮะดูแบบไม่ค่อนข้างสิสวยมาก
ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นปีกค้างคาว
อ่าเป็นปีกค้างคาวใช่ไหมครับที่ออกมาข้างหลังใช่ไหมครับ
สวยสมวัยมากพี่ปริชาติที่เดินแบบบอกเลยว่าเด็กอาย เด็กอายเด็กอายเด็กอายอ่าสวยที่สุดเลยค่ะอ่
สวยมากค่
พี่ปริชาติ
า
ะ
บอกว่าเจ็ดสิบสามแล้ว
เจ็ดสิบสามแล้ว
โอ้ไม่เหมือนเลยค่ะ
เออโอ้โหนะฮะ
อ่า ทีนี้
ยังสวยอยู่
น้องมุก
นี่ค่ะ
เจ็ดสิบสามแต่ผู้หญิงไม่ได้
ยังไงคะ
จะจะต้องมีเจ็ดสิบสามผู้ชายด้วย
อ้าวแล้วฮะ
อ่า
อ่ะ
ใครครับ
ขอเสียงปรบมือให้ป๋าออดี้ด้วยค่ะ
ว้
คุณ
โอ้โห
าวโอ
เ
นะฮะ
้เท่มากเลย
น
ชุดไทยนะครับเป็นเสื้อนะครับลายไทยเนาะนะฮะเป็นแบบประยุกต์
ชุดนี้บอกเลยว่าเป็นยูนิเซ็กนะพี่เต้สามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง
ครับผม
โดยเฉพาะพอไปอยู่บน ตัวของนายแบบแล้ว
ป๋า
เออ
เนี่ย หล่อมากๆเลยจริงๆ
ป๋าออดี้อย่าจอดนานค่ะ <laughs> ขอเสียงปรบมือให้ป๋าออดี้นะคะซึ่งเป็นพ่อของน้องโอตะนะคะเป็นนักแสดงนะคะคู่จิ้นนะคะ จริงๆแล้วเราอยากจะประกาศให้มากกว่านั้นแต่เราไม่กล้า
ว้าว <laughs>
ไม่รู้ว่าประกาศได้หรือเปล่าจริงๆแล้วคุณพ่อเป็นพ่อของ คุณฮั่นเดอะสตาร์นะคะ
จูจูแน่คุณแม่เดี๋ยวตีเลยเขาบอกว่าจูจู
เขาไม่ให้พูดไงน้องมุก
อ๋อไม่ทันแล้วเมื่อกี้แกล้งๆพูดเฉยๆ
คุณพ่อเป็นคุณพ่อของคุณฮั่นเดอะสตาร์นะคะเขาไม่ให้พูด
อ่ะ
โอเค
ต่อไปเป็นการเดิน finale จากนางแบบทั้งหมดค่ะ
finale ค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โอ้โห สวยมากๆ เป็นชุดที่ออกแบบโดยพี่ขิมนะคะ
สายขิมบูติกร่วมกับ เอ็ม Design และ Shopee Buddy ค่ะ
บอกเลยว่าสวยมากๆจริงๆ เป็นผ้าไทยที่ไม่ใช่แค่ดูดูแค่เอกลักษณ์นะคะ มุกบอกเลยว่าลายผ้าเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆ จะเป็นลายผ้าที่หายากมากๆ และสามารถเอามาประยุกต์ได้สวยจริงๆค่ะ นี่ และมุกขอเชิญพี่สายคิมบูติกนะคะ กับแม่แมวเหมียวค่ะ อันนี้เป็นเจ้าของนะคะ ผู้ออกแบบดีไซน์ทั้งหมดที่ทุกท่านได้เห็นค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ขิมด้วยค่ะ นี่ที่พี่ขิมใส่ ดูนะที่พี่ขิมใส่จะเป็นอะไรที่แบบว่าออกแนวยินยินแล้วยังมีผ้าแก้วเขาเรียกอะไรนะผ้าอะไรนะมุกเรียกไม่ถูก แต่พอมันอยู่บนตัวนางแบบสวยมากจริงๆ เอออ่ะเขามีการแท็กกันอีก สวยแพ็คคู่ใช่ไหมคะ นี่ อ่า คุณแม่เหมียวก็ใส่ผ้าไทยของเราก็สวยเหมือนกันค่ะ อันนี้ออกเป็นแนวสูทชุดสูทแบบสามารถใส่ได้ เขาเรียกว่าอะไรดีพี่เต้ <laughs> ช่วยน้องหน่อย สวยทั้งหมดเลย ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีด้วยค่ะ เรามีถ่ายรูป โอเค ถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมนิดนึงนะคะ มองกล้องได้เลยค่ะ กวาดสายตาได้เลยค่ะทุกคน จับจ้องมาหมดเลย